เขาใช้กลยุทธ์นี้ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่า 500 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน เขาทำแบบนั้นได้อย่างไร แล้วเขาใช้เทคนิคอะไรในการทำกำไรในการเทรด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เชียงใหม่เตรียมลุกเป็นไฟ เสาร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ Uhas ยกคลังความรู้ทองคำมาไว้ตรงหน้าคุณแล้ว 4 เวิร์กช็อปจัดหนัก การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน AI EA กราฟเปล่า และเทคนิคสุดล้ำ พร้อมอัปเดตเครื่องมือใหม่ล่าสุดจากทาง Uhas ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถทำกำไรจากการเทรดทองได้ และลุ้นรางวัลมากมายรวมมูลค่ามากกว่า 100,000 บาท นี่คืองานสัมมนาสอนเทรดทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยจัดในภาคเหนือ อัดแน่นด้วยเนื้อหาพร้อม Networking Party ที่พูดมาทั้งหมดนี้คือฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ที่นั่งมีจำกัดครับ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจสามารถกดลงทะเบียนได้แล้วตอนนี้ ลงทะเบียนก่อน รับสิทธิ์ก่อน แล้วพบกันครับที่โรงแรมมาริออทเชียงใหม่เสาร์ที่ 31 พฤษภาคม แล้วการเทรดทองของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับหลังจากรับชมโฆษณาไปเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบเจอกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเพราะงานนี้มันไม่ใช่แค่งานสัมมนานะครับมันเป็นงานรวมเทรดเดอร์เทรดทองที่ใหญ่มากๆและเราตั้งใจทำกันเป็นอย่างมากเลยหวังว่าเราจะได้มาพบเจอกับคุณผู้ฟังในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับเรื่องราวในเนื้อหาวันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาจากช่อง YouTube Data Trader ครับวิดีโอนี้เขาก็จะมาพูดถึงว่าเทคนิคนี้ทำให้เขาสามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่า 500 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน และเนื้อหานี้ Beginner ก็สามารถเรียนรู้ได้ แม้คุณจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้ได้เช่นเดียวกันครับ และก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอชี้แจงว่าเนื้อหาที่ผมจะพูดมานี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงตามต้นฉบับแบบ 100% นะครับ เพราะผมก็จะมีการขยายความแล้วก็พูดในภาษาของผมเองด้วย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะรับชมต้นฉบับแบบเป๊ะๆ 100% ก็สามารถที่จะดูเนื้อหาต้นฉบับได้เลยนะครับ เพราะเนื้อหาที่ผมจะเล่านี้ก็มีสไตล์ในการเล่าของตัวผมเองด้วยนะครับ เปิดเนื้อหามาเลยเขาก็จะพูดถึงกลยุทธ์ 2 กลยุทธ์ด้วยกันที่ทำให้เขาสามารถที่จะทำกำไรนี้ได้นะครับ กลยุทธ์ที่1ครับเขาจะพูดถึง Stop Hunt กลยุทธ์ที่ 2 เขาจะพูดถึง Fibonacci นะครับอ่ะผมขอเริ่มกันที่กลยุทธ์ที่ 1 แล้วกัน กลยุทธ์ที่ 1 คือ Stop Hunt Stop Hunt คืออะไร ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักชื่อนี้มาก่อนนะครับ และหลายๆ คนก็อาจจะพบเจอมาแล้วแหละ แต่อาจจะยังไม่รู้จักว่ามันเรียกว่า Stop Hunt Stop Hunt ก็คือว่าในช่วงราคาที่มันมีการวิ่งอยู่ในกรอบหรือว่าวิ่งอยู่ในแนวรับแนวต้านนะครับ เราก็เปิดออเดอร์แล้วก็ตั้ง stop loss และ take profit ไว้บริเวณนอกแนวรับและแนวต้านใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่า ราคานั้นมันทำไส้ออกมา มาเกี่ยว stop loss ของเราแล้วก็ไปต่อในทิศทางที่เราคาดการเอาไว้ ตรงนี้แหละครับ เขาเรียกว่า stop hunt มักจะพบเจอได้บ่อยในช่วงสภาวะตลาดที่แบบมีข่าวออกอะไรประมาณนี้นะครับ หลายๆคนก็เลยรู้สึกเซ็งเลยทีเดียว แล้วเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรล่ะ เทคนิคในการเทรดของช่อง Data Trader นะครับเขามองว่าขั้นแรกเลยให้เราหา Key Level ที่ชัดเจนก่อน Key Level อาจจะเป็นแนวรับแนวต้านก็ได้ หรือถ้าให้มันง่ายขึ้นมาหน่อย คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะใช้ indicator ของ Uhas Zone ก็ได้ หรือว่าใช้ EA ของ Uhas Zone ในการดูโซนราคาดูโซน Key Level ได้ เมื่อเราดูโซน Key Level เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราไม่ต้องเข้าออเดอร์หรือทำอะไรนะครับ เรารอดูราคาก่อนว่าราคานั้นจะสามารถที่จะ break out ทะลุแนวต้านหรือว่าแนวรับไปได้ไหม ถ้าในตัวอย่างที่เขาเปิดมาให้ดูเนี่ยก็เห็นได้ว่าราคานั้นมีการทะลุแนวต้านขึ้นมาครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็แนะนำว่าให้เราซูม time frame ที่เล็กลงมาอีกนิดหนึ่งเพื่อได้เห็นโครงสร้างของราคาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือภาพแรกเขาใช้ time frame 4 ชั่วโมง และทีนี้เขาก็จะใช้ time frame 2 ชั่วโมงนะครับ ก็คือย่อลงมา ปรากฏว่าราคามันมีการทะลุแนวต้านขึ้นมาจริงๆครับ แล้วมันมีแท่งเทียนสีเขียวขึ้นมา นี่แหละครับ เป็นโจทย์ที่เราจะต้องตั้งว่าไอ้ที่มันทะลุขึ้นมาเนี่ย มันคือ stop hunt หรือว่ามันคือการ break out จริงๆครับคำตอบเราไม่รู้ครับจนกว่าราคามันจะวิ่งไป แต่ที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือว่าตั้ง sell limit เอาไว้ในกรอบราคาครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น stop hunt จริงๆ เดี๋ยวมันก็ร่วงลงมา แล้วหลังจากนั้นครับ ราคาก็ร่วงลงมาในกรอบจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเข้าออเดอร์ sell ไปบริเวณแนวต้านใช่ไหมครับ ไอตอนที่ราคามันทะลุแนวต้านอ่ะ มันน่าจะเกี่ยว SL ของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หลังจากนั้นราคาก็ร่วงลงมาตามทิศทางที่เราคาดการเอาไว้ตอนแรก แบบนี้เรียกว่าเราโดน stop hunt ก็ได้นะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดออเดอร์ในตอนแรก แล้วก็รอดูว่าราคามันจะลงมาในกรอบไหมจะกลับมาได้ไหม ในเมื่อราคามันกลับมาได้เขาก็จะเปิดออเดอร์ sell ในตอนนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคแรกนะครับ เทคนิคที่มีชื่อว่า Stop Hunt กลยุทธ์ที่ 2 ครับ เทคนิคที่ 2 ก็คือ Fibonacci Retracement นั่นเองครับ Fibonacci ถือว่าเป็นหนึ่งใน indicator ที่เทรดเดอร์หลายๆ คนนิยมใช้กันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการการเทรด Forex การเทรดทอง หรือการเทรดหุ้น Fibonacci ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย หลายๆ ครั้งนะครับ เราก็มักจะใช้ Fibonacci ในการดูว่าราคาจะมีการพักตัวตรงไหน แล้วการพักตัวครั้งต่อไปนะ่ะราคาน่าจะไปถึงเป้าหมายตรงไหน ค่า Fibonacci ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับเนี่ยครับตามภาพที่เขาให้ดูก็คือ ราคามีการปรับตัวขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวลง เราก็จะได้เห็นยอดว่ายอดของราคาอยู่ตรงไหนนั่นเองครับ ในตอนกาง Fibo นะครับก็เอากาง Fibo เนี่ยเอาฐานไป 100 แล้วก็เอาศูนย์ไว้บนยอดนะครับเนี่ยครับก็จะได้ภาพของ Fibonacci ทีนี้เขาก็จะพูดถึงการตั้งค่า Fibonacci นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ในโปรแกรม Trading View หรือว่า MetaTrader ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 ก็จะมีค่าตายตัวของมันอยู่แล้วนะครับค่าหลักๆที่จะใช้กันก็คือ 0 0.382 0.618 1 แล้วก็ 1.618 นั่นเองครับ แต่ว่าในวันนี้ก็จะมาโฟกัสอยู่ด้วยกัน 4 ค่าด้วยกันก็คือ 0 แล้วก็ 0.618 แล้วก็ 1 แล้วก็ 1.618 อันนี้คือ 4 ค่าที่เขาจะโฟกัสเพื่อให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนในการกาง Fibo เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้มีพื้นฐานในการกาง Fibo มาก่อน ก็อาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าค่อยๆดูไปพร้อมกันแล้วกันครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิดมาราคาปัจจุบัน ก็ดูว่าราคาเนี่ยมันมียอดแล้วก็มีฐานอยู่ตรงไหนครับ ถ้าตามภาพเราก็จะเห็นลูกศรสีแดงเนาะ ก็คือมีการชี้ขึ้นแล้วก็ชี้ลง ไอ้ตรงชี้ขึ้นไอ้สูงสุดเนี่ยแหละครับ ก็คือยอด ไอ้ตรงชี้ลงก็คือกำลังจะมีการพักตัว ถ้าเกิดเรากางฟิโบนัชชีเราจะให้ค่า0เนี่ยอยู่ข้างบน แล้วก็ค่า 100 อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไอ้ 0.618 เนี่ยอันนี้ก็คือเป้าหมายในการพักตัวนะครับ ถ้าเราดูตามภาพเราก็จะเห็นได้ว่าโซนสีเขียวนะครับที่ราคากำลังวิ่งอยู่ณตอนนี้เป็นโซนที่ราคาน่าจะวิ่งพักตัว และเส้นสีเขียวค่า 0.618 อันนี้ก็คือโซนที่ราคาน่าจะมาพักตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็รอไปเรื่อยๆครับ รอราคาพักตัวก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ทับมือไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เขาก็จะใช้เครื่องมือ indicator ตัวหนึ่งเข้ามาช่วยก็คือ MACD ครับ MACD ผมขออธิบายแบบนี้แล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยวิเคราะห์กราฟด้วย MACD มาก่อนนะครับ MACD ก็จะประกอบด้วยกันอยู่หลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเส้น แล้วก็ในส่วนของแท่งนะครับเนี่ยครับผมอยากให้คุณผู้ฟังจินตนาการว่าไอ้แท่งๆเนี่ยมันเป็นภูเขาคุณผู้ฟังก็น่าจะเห็นนะครับ แท่งที่อยู่ข้างบนนะครับเรียกว่าภูเขาที่อยู่ข้างบนน้ำก็จะมีแท่งเป็นสีเขียว แล้วก็แท่งที่อยู่ข้างล่างนะครับก็เรียกว่าแท่งภูเขาใต้น้ำแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันเป็นภูเขาใต้น้ำเราก็จะสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นแนวโน้มขาลง แต่ถ้าแท่งภูเขานี้อยู่เหนือน้ำเราก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้น หลังจากนั้นครับแท่งภูเขาที่เป็นแท่งสีแดงก็คือภูเขาใต้น้ำอยู่กำลังมีการปรับตัวขึ้นเป็นแท่งสีเขียว เป็นแท่งภูเขาเหนือน้ำขึ้นมาแล้ว และราคาได้มีการทดสอบบริเวณเส้นแนวรับฟิโบนัชชีอยู่ที่ 0.618 แล้วราคาก็มีการเด้งขึ้น และตอนนี้ราคาก็มีการปรับตัวขึ้น แบบนี้ก็เปิดออเดอร์ buy ได้สิครับ ใช่แล้วครับ ก็เปิดออเดอร์ buy ได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราจะตั้งเป้าหมายหรือว่าตั้ง TP Take Profit ตรงไหน เราสามารถที่จะตั้ง TP ตามโซนของ Fibonacci ที่ 1.618 ได้เลยนะครับ แล้วตามภาพราคาก็ไปถึง Take Profit จริงๆครับ นี่ก็คือ 2 เทคนิคที่ทำให้เขาสามารถที่จะทำกำไรได้ $500 สหรัฐต่อวัน คุณผู้ฟังฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ ชอบ 2 เทคนิคนี้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะนี่คือกำลังใจที่ดีที่สุดของเราเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้ครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป วิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด